ข่าวดีวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ รัฐเตรียมแจกเงินให้อีกคนละ 5,000 บาท เงินอะไรฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็ได้เตรียมที่จะเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับเงินคนละ 5,000 บาทนะคะ ส่วนจะเป็นเงินอะไร และใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ก็ได้กล่าวถึงโครงการทัวร์เที่ยวไทย ที่จะเริ่มเปิดจองสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 วงเงินกว่า 5,000 บาท กำหนด 1 ล้านสิทธิ์ ด้วยการเที่ยวผ่านบริษัทนำเที่ยวที่ขึ้นทะเบียนไว้อย่างน้อย 3 วัน 2 คืน และจะต้องระบุโรงแรมที่พัก รวมถึงร้านอาหารให้ชัดเจน โดยรัฐบาลจะสนับสนุน 40% แต่ไม่เกินคนละ 5,000 บาท สามารถจองสิทธิ์ร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์ www.tourtiaothai.thai โดยโปรแกรมท่องเที่ยวและบริษัททัวร์ที่ร่วมโครงการจะปรากฏหน้าเว็บไซต์สำหรับคุณสมบัติและเงื่อนไขของผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการทัวร์เที่ยวไทยก็มีดังนี้นะคะ 1. มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ นับตั้งแต่วันที่ลงทะเบียนนะคะ 2. จำกัดคนละ 1 สิทธิ์เท่านั้นนะคะ 3. เลือกแพ็กเกจท่องเที่ยวข้ามจังหวัดในวันธรรมดาก็คือวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดี และแพ็กเกจที่เลือกก็จะต้องไม่ต่ำกว่า 3 วัน 2 คืนนะคะ 4. เมื่อซื้อแพ็กเกจท่องเที่ยวแล้วก็จะต้องชำระผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ส่วนบริษัทที่เข้าร่วมโครงการกับทางเว็บไซต์ www.tourtiaothai.thai นั้น โดยบริษัทแต่ละแห่งสามารถรับลูกค้าแห่งละไม่เกิน 1,000 สิทธิ์ เสนอรายการนำเที่ยวได้ไม่เกิน 15 รายการผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งโปรแกรมที่ลงไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะคะ หากรายการนั้นไม่มียอดจองเข้ามาไม่สามารถขายได้ สามารถแจ้งขอเปลี่ยนรายการนำเที่ยวใหม่ลงในระบบทดแทนรายการเดิมที่ไม่มียอดจองเข้ามาได้ โดยรายการนำเที่ยวไม่มีกำหนดราคาขั้นต่ำต่อรายการ ขึ้นอยู่กับบริษัททัวร์เป็นผู้ตั้งราคา ส่วนการรับเงินสนับสนุนทางททท.จะโอนเงินตรงให้กับผู้ประกอบการ 40% แต่ไม่เกิน 5,000 บาท ในระยะเวลาไม่เกิน 10 วันทำการ ขึ้นอยู่กับหลักฐานและองค์ประกอบต่างๆ หากครบถ้วนทุกอย่างไม่ติดขัดอาจจะเร็วกว่า 10 วันทำการ นายยุทธศักดิ์กล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ